เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับตอนนี้ผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับบริษัทเติมเกมราคาถูกครับเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเติมเกมแล้วเติมไม่เป็นหรือว่าใครอยากเติมเกมแล้วอยากเติมถูกนะครับผมแนะนำก็เพจนี้เลยครับ Yada Game Center นะครับและตอนนี้นะครับทางบริษัท Yada Game Center นะครับเขาก้าวสู่ความน่าเชื่อถือเพื่อพัฒนาความเชื่อมั่นของลูกค้าทุกคนนะครับทางร้านนะครับได้เพิ่มจุดจดทะเบียนบริษัทเป็น ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหไม่มีอะไรชัวร์กว่านี้แล้วครับเพื่อนๆรับประกันนะครับไม่มี refund นะครับหากมีปัญหานะครับเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Yada Game Center เท่านั้นครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมใหม่ครับถังซานนะครับทุกคนเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะทุกคนแล้วก็กิจกรรมสุดคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ล็อกอินหน้าเพจครั้งแรกนะครับจับรางวัลฟรีไปเลยสิบครั้งนะครับแชร์กิจกรรมนี้ไปยัง Facebook เนี่ยจะได้จับฟรีอีกสิบครั้งด้วยนะซึ่งเป็นกิจกรรมโคตรดีเลยนะให้กดมาตรงนี้นะครับอ่ะผมกดมาแล้วผมล็อกอินไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะนี่แล้วเราก็สุ่มได้เลยนะเนี่ยถ้าเราจะดูกติกาก็ตรงนี้นะทุกคนคือแบบแจกหนักมากนะครับปลุกพลังหนึ่ง เอส เอส อาร์ จะได้รับรางวัลยานสัตว์คูณห้าเงินยมโลกนะครับ สามพัน เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถดูตรงนี้ได้หมดเลยนะอืม เนี่ยดูรายละเอียดนะครับตรงนี้ได้เลยนะเขามีบอกไว้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะทุกคนเนี่ยเปิดไปเลย ปลุกพลังนะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะได้ อาร์ มาหนึ่งตัวนะครับอืม นี่ อ่า เห็นไหมทุกคน เนี่ยสุ่มฟรีนะครับทุกคนถ้าเราเออแชร์ทันทีนะครับก็จะได้สุ่มอีกสิบครั้งประมาณเนี้ยนะครับทุกคนยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ไปสุ่มกันนะครับเห็นไหมแชร์เสร็จได้รับสิทธิ์ปลุกพลังต่อเนื่องสิบครั้งแล้วนะได้ได้สุ่มอีกนะครับ โคตรดีนะฮะอยากให้ทุกคนไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยเหรอ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะได้สุ่มได้เรื่อยๆนะที่จริงอ่ะเนี่ยเราก็เชื่อมหลายอีเมลไปได้นะครับข้างบนตรงนี้นะครับทุกคนนี่นี่ตรงนี้นะ โอเคมันจะมีให้เลือกเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าเป็นอีเมลก็ได้นะเพื่อนๆยังไงก็อยากให้รีบไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับตอนนี้ก็ทั้งหมด เก้าหมื่นสี่พัน แล้วเดี๋ยวผมลอง refresh ดู เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด ครับขึ้นมาเยอะเลยนะครับโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ